สวัสดีครับ ตอนนี้มาพบกับอาชีพใหม่นะครับ เก็บไส้เดือนครับผม อาชีพใหม่รายได้ดีนะครับ อาชีพใหม่รายได้ดีนะครับ โอ้ เก็บขี้เดือนครับพี่น้อง ของแท้ครับ มาเด้อ เก็บขี้เดือนครับ รายได้ดีครับ โอ้ ไข่เต็มท้องเลยตัวนี้ ตัวนี้ตัวนึง โอ้ รายได้ดีครับ รายได้ดี โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง ตัวนี้มันตัวใหญ่ครับ โอ้ นะครับ ตัวขี้เดือนไหม รายได้ดีนะครับ เก็บไส้เดือนครับผม เก็บขี้เดือน เก็บขี้กระเดือน โอ้ มีตัวใหญ่ครับ ของแท้เลยนี่ โอ้ ของแท้ ของแท้ครับ อาชีพใหม่รายได้ดีนะครับ เก็บไส้เดือนครับผม คุณครับ โอ้ ขี้เดือนครับ มีตัวงามครับ สุดยอดเลย สุดเท่านั้นครับ สุดเท่านั้น ถ้าผู้ใดมีขี้เดือนเนี่ย แสดงว่าอุดมสมบูรณ์ครับ ตอนนี้เก็บขี้เดือนนะครับเด้อ บัดนี้ มาเด้อครับ เก็บขี้กระเดือน โอ้ย ตัวยังไงครับ พุ่น เนี่ยครับ สุดยอดเลย มาตรฐานครับ มาตรฐาน ใหม่จากรถ สดจากทะเลครับ ขี้เดือนนะครับเด้อ ขี้เดือน ดูครับแต่ละตัว โอ้ สุดยอดครับ โอ้ โอ้ สุดยอดเลย อาชีพนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนี่ย เก็บไส้เดือนครับ มาเลยครับพี่น้อง เก็บขี้เดือนครับ ขี้เดือนนะครับเด้อ ขี้เดือน โอ้ บาทสองครับ โอ้ เดี๋ยวตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งบ่ทัน ใส่ปู โอ้ ว่าจะเอาบาทสองไหม เห็นไหม เก็บไส้เดือนกันนะครับ นาท่งนี้ขี้ไก่เดือนหลายเลยครับ มาตรฐานครับ มาตรฐาน เนี่ยเบิ่งโตขี้เดือนครับเพีย โอ้ คัก สุดยอดเลยครับพี่น้อง สุดเท่านั้นครับ สุดเท่านั้น โอ้ นี่สองตัวเลยครับ นี่สองตัวเลย ตัวใหญ่ๆ ครับ โอโอครับนี่ สุดยอดเลยครับ ตัวใหญ่ๆ คำโอโอเลยครับนี่ แน่นอนครับ แน่นอน สุดยอดเลยครับ นี่ก็สิเอาบาทสองเลยครับนี่ หนึ่งครับ สอง โอ้ สุดยอดครับ นี่ครับตัวนี้ สุดยอดเลยครับ สุดยอดป่ะครับนี่ โอ้ แน่นอนครับ แน่นอน อาชีพใหม่รายได้ดีครับ เก็บไส้เดือน บ่แม่นหากันง่ายๆ เลยครับ ขี้เดือนนี่ ก็นาไฮ่ใดคันใส่สารเคมีมันก็สิบ่มีนะครับ มันก็จะไม่มี ก็แปลงนี้เนี่ยโอเคเลยครับ นี่ครับ โอ้ เห็นไหมครับ สุดยอดวะ ใส่บูตัวนี้ นี่ครับ อาชีพใหม่รายได้ดี เก็บขี้เดือน เนี่ยครับ สุดยอด สวัสดีครับ 3 ล้านคนดูนะครับ โอ้ แบตกะสิเบิดบ่นี่ ตายบ่ เอ้ย แบตกะสิเบิดเด้อบัดนี้ โอ้ แบตสิเบิดครับ เอาไว้เอาก่อนหน้าฟ้าใหม่นะครับเด้อ โอ้ แบตสิเบิด เบิ่งครับนี่ สุดยอดเลยครับพี่ นี่ครับ สุดยอดเลยครับ โอเคครับ สวัสดีครับ พอส่ำนี้ก่อนนะครับ แบตสิเบิด ครับผม